สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ วันนี้มากับน้องโมค่ะ ก็คือชุดอย่างเงี้ย อุ้ยชุดคู่อ่ะ ก็คือเรานะคะมาสวนมันสวนมันเราอยู่ข้างหลังนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวตอนกลับเราถ่ายให้ดูนะคะ แล้วเรานะคะก็คือแบบว่าสวนมันเราอ่ะมันลัดมานี่ได้นะคะ ก็คือที่ทำงาน <coughs> แบบนั้นเองนะคะ อยู่ข้างกันเลยนะทุกคน ใช่เลยค่ะ
อย่าพูด
อยู่ข้างๆพี่ไว้ โอ้เนี้ยนะคะรถเยอะมากค่ะ หมายถึงแมคโครเนี่ย เห็นแมคโครเยอะมากตอนเนี้ย เห็นนู่นข้างหลังนู่นอีก แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะคะ เคยมาไหมโบที่เนี่ย
เคย
มากับใคร
ไม่เคยดิเคยเคย
โอ้นี่ไงนาแจ็คจริงด้วย สวนสุภัสรา ชื่อเพื่อนเอง นี่นะคะ
แต่ไม่เคยไม่ได้เป็นคนขับ
ใช่ แต่ว่านาแจ็คไม่ได้เป็นคนขับนะ เราจะไปตรงไหนดีโม เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนู่นเลยนะคะ อุ้ยอาย นี่พี่โจค่ะ ไม่ต้องกลัว
มาทางนี้ได้ไหมอ่ะ
มามานี่มานี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ว้าวนี่นะคะหลังจากที่ไม่ได้มา นานอยู่นะทุกคน นี่เลย โอ้โมเดล นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าโอ้ฝั่งนู้นมี อ่ารถดำด้วยนะคะแต่เขาจะตกใจมาจากไหนเพราะเมื่อกี้ คนแจกตั๋วเขาก็ถามว่า หนูมาจากไหน เรามาจากไหน
เรามาจากสวนมัน
สวนมันนะคะเราลัดมาจากสวนมันข้างๆนี่เองนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะอยู่ใกล้ขนาดนี้เนาะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าอยู่ไกลกันเลยค่ะ นี่นะคะ
มันต่อจากตัวไหนข้างล่างเหรอ
ใคร ไหน
อืม
อืม ตอนแรกอะเราทำฝั่งนู้นฝั่งนู้นสุดอะขอบสุดอะแล้วเราก็เริ่มถอยมาเรื่อยๆก็นี่ไง เริ่มได้ที่ได้ทาง ขอมาซ่อมรถอันนี้ก็กลัวไปหมดโมกลัวหมดทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยว หาเท่าแก่กันนะ ยังไงเท่าแก่โอ้แก่คุยโทรศัพท์นี่ฝั่งนี้เขาก็ทำสะพานนะคะทุกคน เป็นเขื่อน ก็ลงไปอีกเหรอ นี่ อู้ พ่อสงสัยเลยพ่อบอกว่า อ้าวมาจากไหนทำงานสวนตรงนี้นี่ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ
นะคะ
ขอ ไปอันนี้ก็มีทีมงานรถดำด้วยนะคะรถดำกับรถสิบล้อแหละ เหมือนเดิม พาเดี๋ยวเราพา ไปดูเขาขุดนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาดูงานกันสองคนนะคะ เราจะไปดูตรงนู้น นู่น แมคโครนู้น
มองเห็นไหม
ไปกัน นี่นะคะความคืบหน้าถ้าใครติดตาม แบบว่าชมตอนตอนที่แล้วนะคะที่มิ่งมาถ่ายอยู่นี่ครั้งล่าสุดเนาะ ก็มีถ่ายบ้างนิดหน่อย นี่นะคะความคืบหน้าโอ้ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคือแบบ อืมน้ำเต็มเลย นะคะ ตอนแรกก็ขับขับอยู่เลยฝั่งนั้นอะ ไป จะขึ้นแมคโครไหม
ไม่
<laughs> อ่า ไปแม่ ไปแม่
ไม่ ฮะ
รถแม่บ่ไปสิ เอา
มันมีใครปิดหรอ
หลับไหม
เขารถเรานี่
นะคะเราจะมาดูโคมัสุ พี ซี สองร้อยก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก็จะมาดู ก็คือแบบไม่ได้อยู่ ใกล้ๆอย่างเงี้ย สักพักแล้วนะคะมิ่งนี่ก็เพิ่งเสร็จกีฬาสีนะคะทุกคนเสร็จกีฬาสีแล้วนี่ก็ปิดอีกนะคะเพราะว่า รอดอนะคะนักเรียนรอดอเข้าค่ายค่ะ ก็เลยปิดอีกประมาณสิบกว่าวันนะคะ โอ้ฝั่งนู้นฝั่งไกลนู่น โกเบนะคะ ของอีกทีมงานหนึ่งหรือเปล่า โอ้
ควันขโมง
ควันขโมง ว่าแต่คนขับรถหลับเนาะ ฝั่งเนี้ย
ไม่ได้ไปแล้วเหรอ
ใช่เขาปิดคือให้ไป
อะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไปเปิดแล้วเหรอ
โบกรถสิ
บอกว่าไง
<laughs> ต้องแมคโครต้องโกยให้อีกนิดนึงนะคะให้ปีแล้วก็ปีดอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs>
ไปไหม
หลับแน่เลย โมอย่าเดินไปใกล้เกินเดี๋ยวดินมัน สไลด์ลงไปนะ มาคันต่อไปป้าชนกันสี่เลย คันนี้ที่แรงๆเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ตกใจมาก <laughs> ควัน
ดู จากการใช้งานคนขับน่าจะซิ่งพอสมควรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกลับไป แบกต้นมันต่อเนาะ <laughs> เราจะกลับไปแบกต้นมันต่อ อืม นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้ว แค่มาดูรถเฉยๆนะคะ อ่ะ แล้วก็แวะเวียนมาทักทาย โมเคยมา ไม่เคยมาถ่ายแบบนี้เนาะ
ใช่ไม่เคยมาหาแบบนี้
ไป ปาไปเดินเล่นอีกนิดนึงไป เดี๋ยว เดินอะเดินมานะคะ แต่เดี๋ยวเท่าแก่ไปส่ง <laughs> เดินอะเดินมาแต่เท่าแก่ไปส่ง ค่ะ อืม เราต้องทำไปถึงนู่นเลยเลย นู่นสุดนู่น
ใช่เหรอ อ๋อเนี่ยไม่ควรนะ
ต้องทำอีกไกลนะคะ คือที่นี่เราถ่ายได้ทั้งปีเลย <laughs> เพราะว่าจะจบปีแล้ว เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวก็ ลอยกระทงแล้วนะ เราไม่มีคู่ลอยกระทงแล้วทุกปีเลย
อืม
ลอยด้วยกันทุกปี
มีคู่แล้วอืม
มีคู่แล้วนะคะลอยทุกปีเลย เดินกลางทางเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
พอลงอะไรเหรอ
แต่ว่าจะเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ จะจะไปไหน ไปหาดิน ไป โอ้นี่นะคะ เราก็มาแวะเลย เราอู้งาน
มาแอบวิ่งมาแม่มานะ
เราต้องไปขนต้นมันต่อนะคะ แล้วแวะมาเฉยๆค่ะ เพราะว่าช่วงเที่ยงเนาะ ช่วง ช่วง ช่วงกำลังเที่ยงเสร็จอะ บ่ายๆนะคะ นี่นะคะทุกคน สวนเราไกลมาก เราต้องเดินไปนู่น แล้วก็มีสวนที่อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอีก ไกล เดินไกลอยู่ เฮ้ย ถ้ามองตรงนู้นเหมือนเหมือนใกล้เนาะ
ใช่
แต่ว่าไม่ใกล้เลย นี่นะคะทุกคน ฝั่งนี้ด้วย ว้าย ไกลมาก เมื่อวานนะคะ รถไถติดนะคะ ตรง ตรงกลางๆนี่เลยค่ะ ส่วนนี้เลย ไกล อันนี้ก็ มีฝั่งนู้นอีกนะคะ ฝั่งนู้นน่ะยังไม่เสร็จค่ะ แบบว่าต้นก็ยังไม่เสร็จ ไม่ไหวแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เมื่อยค่ะ ตอนแรกบอกว่าพ่อจะมาส่งนะคะ แต่ว่าทางมันยากมากนะคะ แล้วมันต้องอ้อมไกล ก็เลยเราก็บอกว่าเราจะมาเองนะคะ โอเค
สองคนลงเลย
โนโน
ยังไม่ได้นอน
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ
ขอจะนอนก่อนแป๊บนึงนะ
ขอลาไปก่อน อุ้ยโจร ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย